น้องเอิร์ธนะฮะปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบ ปีเองนะฮะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยทีเดียวนะครับประสบการณ์เรื่องนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่น้องเอิร์ธเนี่ยเจอเจอกับตัวเองนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าหลายคนจะเรียกติดปากว่าโคราชนั่นเองนะฮะตอนนี้นะฮะน้องเอิร์ธอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าปริศนาปริศนาที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับน้องเอิร์ธ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนรายการด้วยครับ
น้อง น้องเอิร์ธได้ยินเสียงพี่เก่งชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดเจนเลยครับ
นะฮะเออเราเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือใหม่เนี่ยเสียงมันดูชัดเจนมันดูแจ๋วมากขึ้นเลยนะฮะน้องเอิร์ธตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัดอุดรธานีนะฮะไปทำอะไรอยู่ที่นั่นเอ่ย
ครับ อ่าผมมาอยู่กับคุณแม่ครับ
อ๋อไปอยู่กับคุณแม่ไปอยู่กันนานหรือยัง
อ่าเพิ่งจะมาอยู่ได้ประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนครับ
เกือบเกือบสองเดือนไปทำอะไรคุณแม่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เหรอครับหรือว่าตามคุณแม่มาทำงาน
เอ่อคุณแม่บ้านเกิดคุณแม่ท่านอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อบ้านเกิดคุณแม่อยู่ที่นี่เอิร์ธก็เลยตามมาอยู่กับคุณแม่ที่นี่ด้วยนะครับเอิร์ธเรามาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับย้อนกลับไปนานมากนะสิบกว่าปีตอนนั้นเอิร์ธยังเด็กๆอยู่เลยกับเหตุการณ์เรื่องนี้
ครับ ใช่ครับประมาณสักหกเจ็ดขวบ
นะฮะ หกเจ็ดขวบเองนะฮะตอนหกเจ็ดเอ่อตอนนั้นหกเจ็ดขวบเจอผีแล้วนะฮะสัมผัสได้แล้วเรื่องราวที่เจอณวันนั้นมันเป็นไงครับเอิร์ธที่วัดแห่งนั้นลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับ คือผมขออนุญาตเท้าความ
อือฮึ
ไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
สมัยตอนผมเด็กๆเนี่ย คือพ่อแม่ผมเนี่ยท่านประกอบอาชีพก่อสร้างตามวัดวาอารามต่างๆแล้วท่านไปทำต่างจังหวัดท่านก็ต้องพักอาศัยในวัดเลย
อืม ครับ อืม
นะฮะ ซึ่งผมเองได้มีโอกาสไปอยู่กับท่านหลายปี
ครับ
ก็ไปอยู่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาขอไม่เอ่ยชื่อวัดแล้วกันนะฮะ
อือฮึ อืม
ซึ่งทางคุณพ่อผมเนี่ยท่านก็นำผมไปฝากให้เป็นลูกศิษย์กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสซึ่งปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้ว
อือฮึ ครับ
ต้องบอกว่าวัด แห่งเนี้ย เป็นวัดที่อยู่ นอกตัวเมือง
อืม
เป็นวัดที่ทุรกันดารมาก
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย พอตกหัวค่ำปุ๊บ ทุกคนก็จะเข้าบ้านนอนกันหมดรวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ในวัดก็จะเข้าวัดจำเข้ากุฏิจำวัดหมด
อืม ครับ
ซึ่งบรรยากาศช่วงประมาณหัวค่ำเนี่ย มันจะเริ่มวังเวงแล้ว
อืมอืม
มันก็เริ่มมืด มันก็มีเพียงแค่ไฟตามไหลทางครับสลัวสลัวเข้ามา
อือฮึ
แล้ว ผมเนี่ยพักอาศัยในห้องพักคนงานซึ่งทางวัดได้จัดไว้ให้
ครับ
ผมก็นอนกับคุณพ่อคุณแม่ตามปกติ
อืม
แต่มีคืนหนึ่ง ตัวผมเองเนี่ย ด้วยความที่เป็นเด็ก
อืม
แล้วปวดฉี่ตอนคืน
อา
ช่วงนั้นประมาณสักเกือบเที่ยงคืนได้
ครับ
ผมก็ลุกจากที่นอน
อือฮึ
เพื่อที่จะเดินไปฉี่ในขณะที่พ่อกับแม่ผมกำลังหลับอยู่
อืม ครับ
ผมก็เดินออกไปข้างนอก
อือฮึ
ซึ่งต้องบอกกันว่าในวัดแห่งนี้ มันมีศาลาการประเรียนหลังหนึ่ง ซึ่งสภาพเก่ามาก
อา
แล้วมันมืดมากคือเขาไม่ได้เปิดไฟทิ้งไว้
ครับ
มันก็ดูวังเวง
อือฮึ
ซึ่งห่างจากที่พักผมประมาณหกสิบเมตร
อืม อืม
ผมก็ มองไปที่ศาลาหลังนั้นตามปกติ
ครับ
ปรากฏว่าวันนั้นน่ะ ผมไปสังเกตเห็นรถมอเตอร์ไซคันนึง
อืม
ซึ่งจอดอยู่ทางด้านหน้าบันไดศาลา
ครับ
ไอ้ด้วยความที่เราสงสัยเราก็นึกในใจว่า
อือฮึ
มอเตอร์ไซค์ใคร
อืม
ขโมยหรือเปล่า
อือฮึ
เอ๊ะหรือจะเป็นวัยรุ่นเมาแล้วมานอนพักเพราะช่วงนั้นตำรวจเขากวาดล้างวัยรุ่นยาเสพติดเยอะมาก
อืมๆ อืม
แต่ด้วยบวกกับความที่เรากลัวเพราะตอนนั้นมันมืดมากแล้ว
ครับ
เราก็ไม่กล้าเดินเข้าไป
อือฮึๆ
เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะไม่เดินไปเก็บความสงสัยไว้ในใจแล้วไปฉี่ที่ใต้ต้นไม้
ครับ อืม
จังหวะที่ผมฉี่เสร็จ
อือฮึ
ผมกำลังจะหมุนตัวกลับคือต้องบอกกันว่าศาลาหลังเนี้ยมันอยู่ทางด้านขวามือ
ครับ อืม
แต่ผมหมุนตัวเข้าทางซ้ายมือ
ก็คือหมุนย้อนศรมาฟึบอย่างงี้อืม
ใช่ครับหมุนย้อนศร
อืม
จังหวะที่หมุนผมจังหวะที่ผมหมุนไปปั๊บ
ครับ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงสตาร์ทรถ
สตาร์ตรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะ
ครับอืมๆๆ
เสียงกระทืบ แคก
อืม
แคก
ครับ
แล้วก็เป็นเสียงรถติดปืนปืนปืน
อืม
แล้วมันดังมาจากหน้าศาลา
หน้าศาลาเก่าๆที่เราว่านะครับอื
ใช่ครับ
มๆๆ
ด้วยความที่เราเป็นเด็ก
ครับ
แล้วเรามีความสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว
อา
เราก็อยากจะรู้ว่า ไอ้เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อือฮึ
มันเป็นใคร
ครับ
เพราะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่ใช่คนในหมู่บ้านแน่เราไม่เคยเห็น
อืมๆ
เพราะว่าเราจะได้เก็บเรื่องนี้ไปบอกทางหลวงพ่อตอนเช้าได้ถูกว่าใครเข้ามาในวัด
ครับ
อ่า จังหวะที่ผมหันกลับไปดูปั๊บ
อือฮึอือ
ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเจอ
อืม
มอเตอร์ไซคันเดิม
ครับ
ที่สตาร์ทรถรอไว้แล้ว
อา
แต่
อะฮะ
มันอยู่ในมุมมืด
อืมๆๆๆ
ก็เลยสังเกตไม่ชัดว่ามันมีคนขับอยู่หรือเปล่า
ครับ
คือรถตั้งท่าพร้อมที่จะออกแล้วรถมันติดแล้ว
อ้อๆๆ
แต่มองเห็นไม่ชัดว่า มันมีคนขับหรือเปล่า
อืมๆ
แล้วรถคันนั้นก็ค่อยๆออกตัว
อือฮึ
จังหวะที่มันออกตัวขึ้นถนนในในวัดเนี่ย ปรากฏว่ามันไปตรงกับเสาไฟต้นหนึ่ง
อืม
ที่มันมีไฟส่องลงมาพอดี
อืม
ซึ่งนั่นมันเป็นการยืนยันเห็นได้ชัดเลยว่า มอเตอร์ไซค์คันนั้น ไม่มีคนขับ
เฮ้ยไม่มีคนขับแล้วมันมาได้ยังไงเอิร์ธเออ
แล้ววิ่งวิ่งไปคือ ปกติมอเตอร์ไซค์ถ้าไม่มีคนขับจะต้องล้ม
เออ เออเออใช่ใช่
แต่นี่ไม่ล้ม
เออ
กลับขี่ต่อไป
ครับ
แล้วที่น่าตกใจไปมากกว่านั้น
อืม
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ปกติมันจะต้องขี่ออกทางซุ้มประตูโบสถ์ซึ่งประตูโบสถ์เนี่ยมันก็จะอยู่กับประตูวัดพอดี
อืม ครับ
แต่มันไม่ไปฮะ
มันไปทางไหนอ่ะ
มันเบนหัวกลับตรงไปทางเมรุเผาศพ
เหรอ เฮ้ยเออเออเออแล้วไงต่อไงต่อ
แล้วเมรุเผาศพอะคือมันไม่มีไฟแล้วนะ
ครับ
มันไม่มีไฟแล้ว
เออเออ
จู่ๆมอไซค์คันนั้นอะ วิ่งเข้าไปหลังเมรุแล้วอันตรธานหายไปกับความมืดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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  นะฮะ ตอนนั้นเห็นอ่ะยังไงเอิร์ธว่าก่อนเลย
แล้ว แล้วที่ช็อกไปกว่านั้นฮะ
ครับ
หลังเมรุเนี่ย
เออ
มันจะเป็นทุ่งหญ้า มันจะเป็นท้องนา
ไม่มีถนนหนทางไม่มีบ้านคน
ไม่มีแต่
อืม
ทางวัดอ่ะก่อนที่เขาจะสร้างเมรุเนี่ย
ครับ
เขาถมขึ้นมาให้มันเสมอกับระดับถนนข้างวัด
อืมอืม
ซึ่งหลังเมรุกับท้องนาเนี่ยมันมีความสูงต่างกันตั้งห้าเมตร
โอ้โหก็ อืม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 นะฮะ
ซึ่งรับประกันได้ถ้าเป็นคนปกติขี่ยังไงขี่ลงไปยังไงต้องตกล้านเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องตกแหละครับตกมันก็ต้องมีเสียงโครมครามแหละเอิร์ธ
ใช่มันก็ต้องมีเสียง
อืม อืม
แต่อยู่ๆรถคันนี้วิ่งเข้าไปหายเงียบเข้าไปในความมืดเสียงเสริงก็ไม่มี
ครับ
ผมก็เลยรีบเข้าห้องพักแล้วรีบนอน
อืมอืมอืม
พอเช้าขึ้นมา
ครับ
รีบบอกเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทราบแล้วก็ขึ้นไปเรียนให้กับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้รับทราบ
อ่า อ่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างตอนที่บอก
หลวง หลวงพ่อก็ตกใจแล้วหลวงพ่อก็อุทานขึ้นมาว่า
เออเออ ครับ
นี่ขนาดผ่านไปเกือบสิบปีแล้วเขายังอยู่ตรงนั้นอีกเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวนะใช้คำว่าหลวงพ่อเนี่ยเออหลวงพ่อเนี่ยท่านรู้ว่าวิญญาณตัวนี้เนี่ยเป็นใคร
ใช่ครับท่านรู้ว่า
อ๋อ อ๋อ
มันมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ด้วยความที่ผมเป็นเด็กแล้วผมสงสัย
เออเออ
ผมก็เลยเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อผมบอกหลวงพ่อครับ
ครับ อืมอืม
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
หลวงพ่อท่านก็เมตตาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเมื่อสิบปีก่อนก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่วัดแห่งเนี้ย
อืมอืม อืม
มันเคยมีผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
เขาอกหักจากความรัก
อืมอืม
คือแฟนเขาเนี่ย
ครับ
ไปมีคนใหม่
อืม
แล้ววันนั้นน่ะ ช่วงกลางคืนช่วงกลางดึกเนี่ยเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซคันเดิมเนี่ย
อือฮึ
เข้ามาในวัด
อืม
มาตรงหน้าศาลาตรงที่จอดตรงที่เราเห็นคืนนั้นเลย
ครับ
เขาเสียใจมากที่ผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
ไปแต่งงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่เขา
อืม อืม
เขาก็เลย เขียนจดหมายเหมือนเห็นหลวงพ่อเล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ
เขาก็เขียนจดหมาย ใส่ไว้ในหน้าหน้าตะกร้ารถ
อืม
แล้วเขาก็ชักปืนที่ที่เหน็บมาด้วยยิงตัวตายหน้าศาลาการเปรียญหลังนั้นเลย
อ้อ เหรอ ครับ
คือพอได้ยิน พอสิ้นเสียงปืนปุ๊บหลวงพ่อพระเพอตกใจตื่นท่านก็ลงมาดู
อืมๆ ครับ
ปรากฏว่า
อือฮึ
พบศพชายคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ พร้อมกับปืนในมือ
ครับ
แล้วพระเนี่ยท่านก็ไปเห็นจดหมายหน้าตะกร้ารถ
อืม
เป็นข้อความเขียนประมาณตัดพ้อ
ครับ
ว่าน้อยใจ
ครับ
และเสียใจมากที่แฟนเขาหนีไปแต่งงานโดยที่ไม่รักเขาแล้ว
โอ้ เออๆๆๆ
แล้วเขายังทิ้งท้ายไว้อีกว่า
ว่ายังไงครับ
ศพสาวศพเขาเนี่ย ให้นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้เลย
อืม
และให้จัดการเผาลอยอังคารให้เสร็จสรรพเลยเพราะเขาไม่มีญาติเหลือแล้ว
ครับ ครับ เออๆๆ
ส่วนเงินทำศพก็ไม่ต้องห่วง
ครับ
ให้ไขใต้เบาะรถ
อืม
เขาเตรียมเงินสดไว้เพื่อทำงานศพเขาโดยเฉพาะเลย
โอ้โฮเหรอครับอื
ครับเพราะ
มๆๆ
คือเขาวางแผนมาหมดทุกอย่าง
ครับ
ครับชาวบ้านเมื่อรู้ข่าวเช้าวันรุ่งขึ้นก็มาเตรียมสถานที่จัดงานศพให้ผู้ชายคนนี้ฮะ
อือฮึ
เดี๋ยวขอสมมติ ชื่อคนตายว่าเป็นนายบีก็แล้วกันเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่ออะไร
อาได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับใครก็ได้ครับอืมๆ
ค่ะโอเคครับ ชาวบ้านก็มาจัดงานศพให้นายบี
ครับ
กะว่าสวดสามคืน
อืม
แล้วก็เผา
ครับ
ปรากฏว่าในคืนที่สองเนี่ย
อืม
ในขณะที่ตั้งสวดศพเสร็จ
ครับ
ชาวบ้านกลับหมดสัปเหร่อปิดศาลาปึ้ง
อืม
พระเพื่อท่านจำวัดหมดแล้ว
ครับ
มันก็มีวัยรุ่นคนหนึ่ง
อืม
ตั้งใจที่จะมาขโมยของในวัดอยู่แล้ว
อาครับ
แล้วบังเอิญ มาเจอมอไซค์คันนี้
อืม
จอดอยู่หน้าศาลาพอดี
ครับ
พร้อมกับกุญแจที่เสียบไว้
อือฮึ
ด้วยความที่ว่าอยากจะเขาอยากจะขโมยของวัดอยู่แล้ว
อืม
เมื่อเห็นว่ามอไซค์เสียบกุญแจคาไว้
ครับ
เขาก็ตัดสินใจขโมยมอไซค์คันนี้
อืมๆ อืมๆ
แต่เรื่องน่าช็อกมันก็เกิดขึ้นครับ
ยังไงอะเอิร์ธเอ้ยลุ้นว่ะเออ
คือพอเขาคล่อมรถ
ครับ
บิดกุญแจ
เออ
สตาร์ทเครื่องปั๊บ
ครับ
ปรากฏว่าเขายังไม่ทันได้บิด
อ๋ออ๋อยังไม่เดินคันเร่งไปเลยนะเออ
ยังไม่ทันได้จับคันเร่งเลย
ครับ
ปรากฏว่าเครื่องเร่งเอง
เออ
พอเครื่องเล่นเองเสร็จปุ๊บ มันก็เบนหัวแล้ววิ่งไปทางเมรุเลย
เฮ้ยเออเออเออ
ซึ่งมีคนซ้อนอยู่
ครับ
วิ่งไป
อืม
ซึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก
ครับ
หลังเมรุมันก็สูงกับท้องนาประมาณห้าเมตร
อ่ะ เออ
มันก็ตกลงไป
โอ้
โครม วัยรุ่นคนนั้นไม่ตายฮะ
ครับ
แต่พิการ
อืม
แล้วเขาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ตกลงมาเนี่ยเขาก็ปวดทรมาน
อืม อืม
แล้วมอเตอร์ไซค์มันก็ตกอยู่ใกล้ๆเขา
ครับ
ก่อนที่เขาจะสลบไปเนี่ย
อืม
เขาเห็นร่างผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ยืนข้างมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
แล้วเขาก็ชี้มาทางตัววัยรุ่นคนนี้
ครับ
แล้วเขาก็พูดขึ้น
พูดว่า
ถ้ามึงมีถ้ามึงยังมีความคิดที่จะขโมยของอีก
อืม
รอบหน้ามึงไปอยู่กับกูแน่
โอ้โหย เออเออเออครับ
หลังจากนั้นก็สลบไป
อืม
ตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็ไปอยู่โรงพยาบาล
ครับ
ในช่วงเวลาตีสอง
อืม
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มาเจอ
ครับ
เขาก็เล่าให้ญาติพี่น้องเขาฟัง
อืม
เช้าวันต่อมาญาติพี่น้องเขาก็เลยพามาขอขมา
ครับ
วัยรุ่นคนนี้แทบช็อกเลยฮะ
อืม
เพราะในบีเนี่ยคนที่ตายเนี่ยคือคนเดียวกับที่เขาเห็นเมื่อคืน
โอ้ ก็เจอผีในบีนี่แหละมาหลอกเพราะก็จะขโมยมอเตอร์ไซค์เขาอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ เออเออเออ
แล้วยังไม่จบแค่นั้นฮะ
เฮ้ยยังไงอีกเอิร์ธอืม
หลังจากที่เผาศพนายบีไปได้ประมาณสักสองสัปดาห์
ครับ
ทางหลวงพ่อเนี่ยท่านก็เช้าวันต่อมาท่านก็ทำวัดอะไรปกติ
อืม
ก็มีชายหญิงคู่หนึ่ง
อืมฮึ
เข้ามาที่วัด
ครับ
มาถวายสังฆทาน
อืม
ด้วยความที่หลวงพ่อเป็นพระ
ครับ
ท่านก็ต้องถาม
อืม
อ้าวโยมมาทำอะไรเหรอ
ครับ
ผู้หญิงก็บอกอ๋อจะมาถวายสังฆทานเจ้าค่ะ
ครับ
อ้าวแล้วมาถวายสังฆทานแบบวันเกิดหรืออุทิศให้กับคนตายล่ะ
อืม
เพราะว่าบทสวดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อืมเหรอครับอืม
อ่าเขาก็เลยบอกว่า จะมาทำบุญอุทิศให้กับคนตายเจ้าค่ะ
ครับ
หลวงพ่อก็ ด้วยความที่หลวงพ่อแกก็อยากรู้แกตามภาษาพระ
อืม อืมอืม
แกก็เลยถามว่า แล้วอุทิศให้กับใครล่ะ
ครับ
ดิฉันจะอุทิศให้กับนายบีเจ้าค่ะ
อื
หลวงพ่อก็สะดุ้งเลย
ม ครับจะบอกว่านั่นคือแฟนเก่าของนายบีที่ทิ้งไปจนทำให้นายบีต้องฆ่าตัวตายอ่ะ
หลวงพ่อก็เลยถาม
เออ
แล้วโยมเป็นอะไรกับนายบีล่ะ
ครับ
อ๋อดิฉันเป็นแฟนเก่าของนายบีเจ้าค่ะ
อืมอืม
เอ้า แล้วทำไมเพิ่งจะมาทำบุญให้เขาล่ะ
ครับ
เพราะเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเพิ่งจะเผาศพเขาไปเองนะ
เออ
ช่วงงานศพอ่ะ ดิฉันก็ไม่รู้หรอกนะเจ้าคะ
ครับ
ว่าเขาตาย
อืมอืม
แล้วดิฉันก็ยังไม่ทันได้ว่าง
อืม
พอดีกำลังยุ่งๆกับงานแต่ง
ครับ
ใจอยู่ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
อ๋อ
เพราะเขาเนี่ยตามรังควานตลอด
โอ้โห
ตามรังควานไม่เลิกละเลยเจ้าค่ะ
อืมอืม
เขาก็บอกอย่างนี้
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็เลยถาม แล้วทำไมโยมถึงตัดสินใจมาทำบุญให้เขาล่ะ
อืม
ดิฉันเพิ่งจะมาทราบข่าวภายหลังว่าเขามาฆ่าตัวตายเพราะว่า น้อยใจดิฉัน
อ๋อครับ
ก็เลยอยากจะมาทำบุญแล้วก็ให้เขาอโหสิกรรมให้กับดิฉันเจ้าค่ะ
อือฮึอือฮึ
หลวงพ่อก็เลย อันนั้นก็ได้ถ้างั้นหลวงพ่อจะทำบุญไปให้
ครับ
หลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จกรวดน้ำเสร็จ
อืม
หลวงพ่อท่านก็บอกว่า เดี๋ยวโยมเนี่ยนำน้ำเนี่ย
อืม
ไปกรวดข้างล่างนะ
ครับ
แล้วก็ อุทิศบุญกุศลให้เขา
อืม
แต่อย่างตามพระพุทธศาสนาแหละครับ คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะได้บุญยาก
อืม
พอจังหวะที่ผู้หญิงเขาเดินลงไป
ครับ
หลวงพ่อท่านเห็น
อืม
ท่านเห็นวิญญาณในบีเนี่ยนั่งอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อเลย
ครับ
หลวงพ่อท่านก็เลยบอก โยม
อืม
บุญเนี่ยอาจจะไม่ได้
ครับ
แต่ให้โยมอโหสิกรรมให้กับเขาซะ
อืม
และโยมก็ไปประพฤติตัวดีๆ
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็หายไปตามสายลม
โอ้โห
ซึ่งหลวงพ่อบอกว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมาประมาณสิบปียังไม่มีใครเคยเจออีกเลย
ครับ จนกระทั่งเอิร์ธมาเจอนี่แหละ
จนมา เป็นผมเนี่ย
เออทำไมต้องเป็นเอิร์ธอะวะ
ผมก็เลยถาม แล้ว ตั้งสิบปี
เออ
ทำไมต้องเป็นผมเห็น
ครับนั่นน่ะสิ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่า คนพวกเนี้ย เขาคงอยากจะได้บุญ
อืม
ซึ่งผมเองเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว
ครับ
มีเท่าไหร่ผมก็ทำบุญหมดห้าบาทสิบบาทผมก็ทำหมด
อืม
แล้วทำไมต้องเจาะจงเป็นผม
นั่นน่ะสิ
คนอื่นมีเป็นร้อย
อืม
แล้วผมเห็นคนเดียว
ครับ
หลวงพ่อก็เลย ถ้างั้นเอางี้นะ
อืม
ถวายสังฆทานให้เขาซะ แล้วก็ไปกรวดน้ำให้เขา
อืม
จุดธูปบอกเขา เขาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
อืม
เชื่อไหมฮะหลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จอะไรเสร็จผ่านไป
อืมอืม
คืนวันนั้นนะฮะ
ครับ
ผมหลับ
อืม
แล้วผมก็ฝัน
อืม
แต่ผมไม่ได้ฝันเห็นเขาหรอกนะ ในความฝันนะคือผมไปยืนอยู่ข้างศาลา
ครับ
จุดเดียวกับวันแรกที่เห็น
อืม
แต่ผมได้ยินเสียงแทน
เป็นเสียงอะไรคราวนี้
เป็นเสียงผู้ชายฮะ
ครับ
ก้องออกมาบอกว่า
อืม
ไอ้หนู
อืม
ขอบใจมากนะ
ครับ
แล้วก็ขอโทษด้วย
อืม
ที่ต้องทำให้หนูกลัว
ครับ
ตอนนี้ไป หนูจะไม่เห็นอีกแล้ว
อืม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 
เพราะ หนูได้มาปลดปล่อยวิญญาณของลุงแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาเช้าพอดี
เออ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็จบลงตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเจอลุงคนนั้นอีกเลยไม่เคยเจอมอเตอร์ไซค์คันนั้นอีกเลย
ครับอะฮะ เออแปลกเนาะนะฮะ สิบกว่าปีเว้ยเอิร์ธนะที่ใช้คำว่าคนในละแวกนั้นเนี่ยไม่มีใครเคยพบเห็นดวงวิญญาณของ
ครับ
เราเรียกว่าลุงบีแล้วกันนะ
ใช่ครับ
เลยจนกระทั่งเอิร์ธและครอบครัวเนี่ยนะฮะ เข้ามาที่วัดแห่งนี้
อ่าครับ
แล้วก็เขาก็มาปรากฏกายให้เอิร์ธเห็น
ครับ
เอออันนี้แปลกมากแล้วถ้าถ้าจะมองว่าเขาอยากจะขอส่วนบุญหรืออยากขอให้ทำบุญให้เนี่ย คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่เลือกอ่ะทำไมต้องมาเลือกเราจะบอกว่าเราเป็นเด็กจิตบริสุทธิ์เหรอเด็กก็แบบมันก็ก็
ใช่ครับ
พระสงฆ์ก็จิตบริสุทธิ์หรือเปล่าวะ ในความคิดพี่นะเอ้ยไปขอพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้นี่ให้ท่านทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ให้แผ่เมตตาให้ให้อะไรให้แบบเนี้ยนะก็น่าจะได้บุญนะแต่นี่คือ
ครับ ครับ ครับ
หายไปเป็นสิบปีแล้ววันดีคืนดีอยู่ดีก็โผล่มาให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยได้พบเจอ
ครับ
อืมอืม
คือ ต้องบอกงี้ครับว่า
ครับ
พ่อแม่ผมเนี่ยเคยพาผมไปดูหมอคนหนึ่ง
เออ
แล้วหมอก็เคยทำนายทายทักไว้ว่า
ว่า
เด็กคนเนี้ย
ครับ
จะว่าเป็น กลุ่มน้อยๆก็ได้ที่จะพบและสัมผัส และจะได้ปลดปล่อยเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายนะมากกว่าคนอื่น
อืมเหรอครับ อืมอืมอืม
คือจะต้องบอกว่าถ้าบอกว่าผมเป็นคนมีเซนส์ก็ไม่เชิง
ครับ
แต่ตอนนั้นยังเป็นเด็ก
อืม
แล้วต้องบอกว่าอันที่จริงนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
ฮะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเองเหรอใช้คำว่าส่วนหนึ่งนี่คือคือโอ้โหเอ่อ
ใช่ใช่ครับ เป็นเรื่องเดียว
เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตของเอิร์ธเท่านั้น
ใช่ครับ
โอ้โห เท่ากับว่าอ่าเอิร์ธว่าก่อนว่าก่อน
คือ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่สามขวบ
ครับ
จนถึงอายุยี่สิบปี
อืม
ผ่านมาสิบเจ็ดปีเนี่ย
ครับ
ผมพบเจอแล้วก็เคยช่วยเหลือดวงวิญญาณ มากกว่าสิบเรื่อง
อืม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 
อันนี้ไม่ได้โอ้อวดนะครับ
ครับ
แต่มันเป็นความจริง
อืม
เพราะว่า ถ้าผมไม่พบเจอเองผมก็ไม่กล้าพูด
ครับ อืม
และผมก็ไม่สามารถเล่าออกมาได้
ครับ เออ
แต่บางทีมันอาจจะไปติดประต่อได้เพราะว่า เรื่องมันผ่านมานานมากแล้วสิบกว่าปี
ก็อาจจะมีหลงหลงลืมลืมๆบ้างไปในในในความทรงจำบางส่วนนะเนาะนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้ได้ได้นะนะก็ก็ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่แปลกมากนะอย่างที่พี่เก่งได้ได้พูดไปนะครับเอิร์ธว่า
ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกเรา แล้ว
ใช่ครับ
มันดูไม่มีเหตุผลแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคืออย่างที่พี่เคยพูดประจำว่าความบังเอิญมันมันก็คือความบังเอิญเนาะนะครับ
ใช่ครับ
บังเอิญว่าเอิร์ธดันไปอยู่ตรงจุดจุดนั้นพอดีแล้วก็เขากับเอิร์ธ อาจจะมาจูนกันได้ตรงกันพอดี แล้วก็ช่วงจังหวะนั้นคือเป็นช่วงที่เขาเนี่ยกำลังจะเขาเรียกว่าหมดกรรมของเขาแล้วอะนะก็เลยอาจจะมาจูนจังหวะเจอเอิร์ธพอดีเลยนะฮะ
ใช่ครับ จังหวะที่ผมเข้าไปพอดี
อืมครับนะฮะโอเคเอิร์ธสนุกมากเรียกว่ามาเปิดหัวประเดิมให้พี่เรื่องแรกวันนี้สนุกจริงๆสนุกมากสนุกมากไม่น่าเชื่อว่าเอิร์ธจะอายุยี่สิบนะเป็นเด็กอายุยี่สิบที่พี่ใช้คำว่าเล่าเรื่องได้เก่งมากๆอ่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เออไปคราวหน้ากลับมาเล่าให้พี่ฟังอีกนะเอิร์ธนะ
ใช่ครับ
พี่ขออนุญาตจองตัวไว้เลยนะเดี๋ยวไว้วันไหนพี่มา
ด้านเดี๋ยวขอเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่า
ครับครับ
เรื่องหน้า
อืม
ยังอยู่ที่วัดเดิม
ครับ
แต่ เปลี่ยนจากความบังเอิญ
อ่า
เป็นความสุดช็อกซ้อนช็อกดีกว่า
โอ้โหพูดตรงๆนะอยากจะฟังซะเลยทีเดียวนะฮะแต่เกรงใจเหมือนกันนะอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันน้องเอิร์ธสำหรับเรื่องราวเหตุการณ์นี้นะปล่อย
ใช่ครับ ครับผม
teaser มาแล้วเพราะฉะนั้นคราวหน้าอย่าให้ teaser นี้นะฮะมันมันเหงานะนะมาฉายหนังตัวจริงให้พวกพี่ดูนะ
ได้ครับผม
ได้เลยครับขอบพระคุณมากเอิร์ธนะสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ขอบพระคุณจริงๆนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม